สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะคือการปั้นดินน้ำมันนะคะอุปกรณ์ก็มีดินน้ำมันแล้วก็ที่รองปั้นนะคะวันนี้ครูอาจะมาปั้น เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เราต้องนวดดินน้ำมันให้นิ่มก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆจะปั้นไม่เหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เด็กว่าคุณครูจะปั้นเป็นรูปอะไรนะ อืมอะไรคะเด็กๆอืมเป็นรูปอะไรคะ ดูออกไหมนะแมวเมี้ยวเมี้ยวของคุณครูอาดูออกไหมคะเด็กๆขามันสักหน่อยนะเด็กๆจะเป็นสัตว์อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็บอกเสียงมาด้วยว่ามันร้องยังไงนะ อ่ายังขาดอะไรคะเด็กๆยังขาดหางมันนิดนึงนะ หางนิดนึง อ่าแมวเมี้ยวเมี้ยวของคุณครูอาเสร็จแล้วค่ะ อ่า นะคะเมื่อเด็กปั้นเสร็จเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ